คนยิวเนี่ยเป็นคนที่สั่งตรึงพระเยซูนะคะ แล้วทำไมเราต้องช่วยคนยิวด้วยคะ
ก็เพราะว่าคนยิวที่ตรึงพระเยซูก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ สาวกสิบสองคนก็เป็นชาวยิวทั้งนั้น ใช่ไหมครับ แล้วก็ชาวยิวที่ตรึงพระเยซูนั้นก็เป็นแค่บางคนนะครับ เป็นกลุ่มซาดูสีกับฟาริสีที่มาร่วมมือกันนะฮะ ปกติซาดูสีกับฟาริสีเขาไม่ถูกกัน แต่พอถึงเวลาจะตรึงพระเยซูด้วยเหตุผลทางการเมืองเขาก็มาร่วมมือกัน
สำหรับคำถามนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตถามกลับว่า พระเยซูปรารถนาให้เราเจ้าคิดเจ้าแค้นกับ Israel เหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย พระองค์จะขอให้พระบิดาให้อภัยพวกเขาทำไม ในลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สามสิบสี่ พระเยซูตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงยกโทษพวกเขาเพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร นั่นแสดงว่าพระเยซูให้อภัยชาวยิวที่ตรึงพระองค์ที่กางเขนแล้วนะ แล้วก็ยังรักห่วงใยพวกเขาถึงอธิษฐานเพื่อพวกเขา
จะถามพระเยซูว่าอยากจะให้เราเกลียดชาวยิวหรือเปล่า ผมเชื่อมั่นนะครับจากการที่ผมศึกษาพระคัมภีร์มา นานโดยเฉพาะโฟกัสผมเขียนหนังสือเรื่องเกี่ยวกับพระเยซู โดยเฉพาะผมเชื่อมั่นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมเองก็ไม่ใช่พระเยซูเอา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันว่าพระเยซูคงตอบว่าไม่ให้เราแก้แค้น
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราเป็นใครที่จะทำในสิ่งที่ขัดกับพระประสงค์ของพระเยซูที่ปรารถนาให้อภัยชาวยิวครับ
แต่จริงๆก็คือเรามอง ทั่วไปหรือดูจากหนังหรืออะไรคนยิวเป็นคนตรึงแต่แท้ที่จริงคนที่ตรึงนั้นก็คือพวกเรามนุษย์ทุกคนคนบาป
เราต้องกลับไปดูที่อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ ห้า นะครับ ซึ่งบอกไว้อย่างชัดเจนว่าที่พระองค์ต้องถูกตรึง ไม่ใช่เพราะยิวเกลียดชังพระองค์ แต่เพราะความบาปผิดของเราต่างหาก ดังนั้นถ้าเราจะโทษว่าใครที่เป็นคนตรึงพระเยซูเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องกว่าก็คือพวกเราทุกคนที่เป็นคนบาปเนี่ยนะครับ
ที่พระเยซูถูกตรึงนั้นไม่ได้ตรึงเพราะคนยิวแต่เป็นแผนการของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์ได้มีสองมุมเสมอมุมหนึ่งคือมนุษย์ทำมนุษย์ทำบาปมนุษย์จับพระเยซูมนุษย์ตรึงอีกอย่างหนึ่งคือแผนการของพระเจ้า
และพระเยซูเองเนี่ยนะครับทรงรู้ดีว่าภารกิจสุดท้ายของพระองค์คือการเสด็จเข้าไปที่กรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ก็จะสิ้นพระชนม์ที่นั่นนะครับ
พระเจ้าส่งพระเยซูมาเพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ ของเราให้ได้ชำระบาปของเราเพราะนั้นคือพระเยซูเปิดกางเขนได้รับบาปทั้งหมดให้กับเราทั้งหลายนั่นเป็นสาเหตุที่ไม่ใช่ยิวตรึงพระเยซูแต่พวกเรานี่แหละที่มีส่วนช่วยกันตรึงถ้าเราตอนนี้ทำบาปอยู่เราก็มีส่วนกำลังตรึงพระเยซูเช่นเดียวกันนะครับ
ในอีกมุมหนึ่งนะครับ พระบิดาเป็นผู้ริเริ่มแผนการนี้ แผนการที่จะส่งพระเยซูไปถูกตรึงที่กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับพวกเราทุกคน นั่นหมายความว่าการที่คนยิวตรึงพระเยซูก็เป็นสิ่งที่อยู่ในแผนการของพระบิดาด้วย พวกเขาก็เป็นแค่ตัวละครสำคัญที่ทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จเช่นกัน ลองนึกดูนะครับว่าถ้าวันนั้นชาวยิวไม่ได้ตรึงพระเยซูที่กางเขน แล้วพันธกิจแห่งการทรงไถ่ของพระองค์จะสำเร็จได้อย่างไร แล้วถ้านี่เป็นแผนการของพระบิดาจริงแล้วเราจะโกรธคนที่ดำเนินการตามแผนการของพระบิดาได้อย่างไรจริงไหมครับ?